วันนี้พาทุกท่านมาอยู่กันที่หมู่ที่ห้า บ้านคลองใหญ่อำเภอคลองใหญ่จังหวัดตราด พาทุกท่านมาพบกับสาวใหญ่น้ำใจงามที่เอื้อเฟื้อเผื่อแผ่แบ่งปัน ทำก๋วยเตี๋ยวสูตรโบราณ ออกมาแจกจ่ายกับผู้ถูกกักตัวจากโควิด สิบเก้า ที่ไม่สามารถจะออกไปไหนมาไหนใช้ชีวิตอย่างปกติ โดยสาวใหญ่น้ำใจงามท่านนี้ทำก๋วยเตี๋ยวกว่าวันละ สามสิบสี่ กล่อง ออกเดินแจกจ่าย ให้กับผู้ถูกกักตัว อยู่ที่บ้าน สาวใหญ่ รายนี้ชื่อว่านางสมจิตนินเรือง อายุ สี่สิบเจ็ด ปี อาศัยอยู่บ้านเลขที่ เจ็ดสิบทับสอง หมู่ ห้า บ้านคลองใหญ่ ตำบลคลองใหญ่ อำเภอคลองใหญ่ จังหวัดตราด และเพื่อนบ้านอีกสองคน น้ำใจนั้นสุดงาม ทำผัดซีอิ๊วทะเล และก๋วยเตี๋ยวผัดสูตรโบราณ อาหารพื้นบ้านของชาวจังหวัดตราด เพื่อที่จะนำไปแจกจ่ายให้กับผู้ที่มีความเสี่ยง จากโควิด สิบเก้า ที่ถูกกักตัวอยู่ภายในบ้าน โดยคุณพี่สมจิตบอกว่าหลังจากในชุมชนบ้านคลองขุด ซึ่งเป็นชุมชนสองฝั่งริมน้ำ พบว่ามีผู้ติดโควิด สิบเก้า เพิ่มขึ้นเรื่อยๆ และถูกส่งไปรักษาตัว แต่ยังไม่มีญาติพี่น้องหรือลูกหลาน ที่อยู่บ้านเดียวกันเป็นผู้เสี่ยงสูงกว่าครึ่งร้อยเลยทีเดียวครับ ดังนั้นตนเองก็เกิดความสงสารและเห็นใจจึงได้ชวนเพื่อนบ้านอีกสองคน นำเงินมาลงทุนซื้อวัสดุอุปกรณ์ และอาหารทะเลเช่นปลาปู กั้ง ปลาหมึกและหมู มานั่งทำผัดซีอิ๊วกับก๋วยเตี๋ยว สูตรโบราณ ซึ่งเป็นอาหารพื้นบ้านของชาวจังหวัดตราด โดยนำน้ำพริกก่อนนำมาเคี่ยวไฟให้หอม จากนั้นก็จะใส่ปูม้า ปลาหมึก และหมูสามชั้นที่เตรียมไว้ลงไปเคี่ยวกับน้ำพริกหวาน จากนั้นคนให้เข้ากัน ก่อนที่จะใส่น้ำมะขามเปียกลงไป และตามด้วยเส้นก๋วยเตี๋ยวผัดให้เข้ากัน ก็จะได้ก๋วยเตี๋ยวผัดสูตรโบราณ ก่อนที่จะนำไปใส่กล่อง และออกเดินแจกจ่ายให้กับผู้กักตัวอยู่ภายในบ้าน วันๆ แกและเพื่อนบ้านอีกสองคน ก็จะร่วมกันผัดก๋วยเตี๋ยวทั้งหมด สามสิบสี่ กล่อง ออกตระเวนเดินแจกตามบ้านสองฝั่งคลอง และจะทำแบบนี้ไปเรื่อยๆ จนกว่าสถานการณ์จะคลี่คลายลง ซึ่งตนเองและเพื่อนๆอีกสองคน ก็ไม่เคยที่จะคิดอะไรตอบแทนกลับมา เพียงแค่มีใจสงสารเพื่อนมนุษย์ด้วยกัน เมื่อเดือดร้อนก็ต้องช่วยกัน จะช่วยเท่าที่จะช่วยได้ เราคนไทยไม่ทิ้งกัน ก็ต้องขอชมเชยคุณพี่สมจิตและเพื่อนบ้านอีกสองคนนะครับ ที่มีใจเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่แบ่งปันเพื่อนมนุษย์ เอื้อเฟื้อเผื่อแผ่ให้กับชาวบ้านที่กำลังตกทุกข์ได้ยาก สำหรับใครนะครับ ที่มีจุดประสงค์ จะร่วมบริจาคสิ่งของเล็กๆน้อยๆนะครับ ที่มาประกอบอาหาร ก็สามารถติดต่อได้ที่นางสมจิตนินเรืองนะครับ อยู่บ้านเลขที่ เจ็ดสิบทับสอง หมู่ที่ห้า ตำบลคลองขุด อำเภอคลองใหญ่ จังหวัดตราด ได้ตามที่อยู่ดังกล่าว เราคนไทยไม่ทิ้งกัน ภาพข่าวโดยวิเชียรม่วงศรี ผู้สื่อข่าวภูมิภาคจังหวัดตราด รายงาน
ฉันโทรให้ทุกวันให้เมย์มารับมาเอา